อ่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ รายการ Hello Gamer นะครับ อยู่ผมชโยนะฮะ วันนี้เรามาต่อกับ MineZ นะฮะ MineZ โอเค โอเคนะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะที่ผมได้ปืนเทพมานะ แล้วผมก็ตายนะ อ่า คนมันเป็นที่โคตรมากเลยฮะ ตอนนี้นะเรากำลังเดินทางอยู่ตรงสะพานนะฮะ เพื่อไป ไปที่ไหนสักแห่ง แล้วเราจะไปไหนล่ะ ไม่รู้ อาจจะทำไมเป็นเนี่ย แรดเหรอ ซึ่งวันนี้คนเล่นค่อนข้างเยอะ มันก็เลยแรด ไม่มีคนหรอก ถือไป นี่ฮะ สวัสดีฮะ skin นี้นะ โหดใช่ไหมฮะ skin นี้โหดนะฮะ ชื่นชอบ skin นี้ เอาอีกแล้ว โอ้ย ทางถูกบอกว่ากู น่าจะถูกแหละ อืม คนเล่นเยอะนะฮะ อาจจะ เอา โอ้แหลก เฮ้ย คน คน อุ้ย อุ้ย เออ โอ้ โคตร โคตรไอ้นี่เลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ใจร้าย แหลกดีละ เราตัดคลิปนะ เดี๋ยวผมไปเล่นอีกเซิร์ฟเวอร์นึงดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องแหลก โอเค โอเคนะ แล้วเราก็กลับมากันอีกแล้วนะฮะ หลังจากที่ผม stop ไปนะ แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะ เซิร์ฟเวอร์นี้คนเล่นประมาณสี่สิบกว่าคน ตอนนี้ มันจะได้ไม่ต้องแหลกนะฮะ โอเค นั่นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ คลาส โอ้ไปเถอะ ฮะ ไหนวะ เนี่ย เราไปส่งจุดเกิดกันเลย ไปเลย เราเกิดสถานที่แห่งนี้นะฮะ ที่นี่คือจุด เอ้ยเหมือนได้เสียงอะไรสักอย่างนะฮะ มีคนทิ้งปืนหรือว่าอะไรสักอย่างไม่รู้อะนะฮะ เราไปทางไหนฮะ ทางไหนวะ ทางนี้เปล่า ทางนี้ครับ เดี๋ยวเดินตามสะพานครับ ไม่ดีไม่ดี ไปครับไปครับ ถ้าเกิดได้เสร็จคนท่องก่อนก็ไม่ต้องอะไรมากนะฮะ เดี๋ยวขอตัดไปนะฮะ และแล้วเราก็ได้มาถึงสถานที่แห่งนี้ อู้กูไม่น่าถึงเลย ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อาจจะ เป็นอะไรที่แย่มากเลยครับที่เป็นอะไรที่แย่มากเลยครับ แย่มากครับ อืม แล้วเราได้เจอบ้านหลังหนึ่งนะหวังว่าเราควรจะไม่จุบจบเหมือนครั้งที่แล้วนะ โอเค ไม่มีอะไร ไปเลยเลยครับ เฮ้ย เจอคนเจอคน เห็นป่ะ เห็นแล้วป่ะ ไม่เห็นครับ เห็นครับ เห็นชัวร์ครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ นาย อย่า เราไม่ได้ เรามา เรามาดี เรามาดี มาดี มาดี นาย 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 เรามาดี นาย เรามาดี นาย เรามาดี นายนี่เรามาเนี่ย เรามาดี เรามาดี เรามาดีนะ อะไรวะ อะไร งง เออ บายบาย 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 พูดจะตกใจ อะไรพูดว่าอะไร รู้รู้จัน อะไรไม่รู้ ได้แล้ว อะไรไม่รู้ช่างนั่นเลย นะ ปล่อยเขาไปทางเขา นี่แหละ ข้อดีของการคุยกันในเกมได้ แล้วเขาพูดว่าอะไรเราไม่รู้ความหมายนะ ดูลูกจันดูลูกจัน ใช่ไหมเด้อ เฮ้ย พูดกันในเกมมีข้อดีนะ นายลงมาดี นาย ไม่ดีแล้วครับ ไม่ดีแล้ว เออเออ เออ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  เหยียบหัว
เราไม่มีนะ เขาไม่มีบานาน่าเอาไปจ่ายให้
เออ ไม่เป็นไร แทนที่จะซื้อนมแม่
อ้าวแล้วก็ไม่ยอมบอก
ว่าดูว่ามี
ใส่หลอด
อ่า กินนมก่อน วันนี้นะครับ นมอร่อย โอวัลติน สิ่งที่อยู่กับเราตั้งแต่สมัยเด็กๆ โอวัลตินเท่านั้น น่าจะเป็นหมู่บ้านที่ผมจะได้ปืนแล้วก็ตัดใจด้วย กินดูวนติ่มแบบ โอเค อ๋อ หมู่บ้านนี้ แต่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ เอ้ย ไมกุแลต โอเค ไม่มีอะไร อย่ามีคนนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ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 ้ยอย่าอย่าอย่าลงมาดิลงมาดิลงมาดิอ้าลงมาดิลงมาดิอ้า เออตายตาย นายอย่าอย่าอย่าอุ้ยใช้ท็อตตีแล้วมันจะตายไหมเนี่ย โอ้ย
ตายถ้าเกิดเหลือหนึ่งหัวใจครึ่งหัวใจ
ลืมไปว่าเราเคยตั้งค่า มันชินมือแล้ว มันก็เลยกดไปโดนท็อต เราต้องดาบไว้อันแรกครับ
กินไหม
ไม่กิน กินก็ได้
ไม่ใช่มือมาแม่งปล่อยมือเลยแก้วหลุด กูจะกระทืบซ้ำ
ไม่มีอะไรดีสักอย่าง
อะไรจ๊ะ